สวัสดีครับ พบกับรายการบอลชาแนลนะครับ อ่า วันนี้จะมาสอนสร้างประตูเลื่อนนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะครับ วันนี้ออกมาอัดคลิปนอกบ้านนะครับ เดี๋ยว มาเริ่มกันเลยนะครับ เสียงดังไปหรือเปล่า เดี๋ยวขอลดเสียงหน่อยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีตามนี้ครับข้างล่างเลย แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งครับ คือบล็อกอะไรก็ได้นะครับ อันหนึ่ง อันดับแรกนะครับ ให้เราวาง อันนี้มาสองบล็อกนะครับ แล้วก็บล็อกกระจกนะครับ หรือบางคนจะไม่ใช้เป็นบล็อกกระจกก็ได้นะครับ ถ้ามีเสียงนกอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วยนะครับ พอออกมานอกบ้านนะครับ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้วางบล็อกอันนี้ไปบล็อกหนึ่งสองแถบเลยครับ เสร็จแล้วก็ให้วาง นี่ครับ ทุบลงไปสองบล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็ทุบตรงนี้นะครับ ก็จะได้อย่างนี้ ให้ต่อมาอย่างนี้นะครับ ดูครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวขอปักไฟหน่อยหนึ่งนะครับ มันดูมืดๆไงก็ไม่รู้ แล้วก็ให้มาสุดตรงนี้นะครับ วางอันนี้ไปแล้วก็ ต่อนี่มาเลยครับ อพอได้อย่างนี้ครับ ให้เราปล่อยไว้ก่อนเพื่อแบบมันมี ผิดพลาดอะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ให้ใช้อันนี้ไอ อันนี้นะครับ เนี่ยแล้วมันก็จะเปิดนะครับ เสร็จแล้วให้เรา ทุบตรงนี้ครับ สองบล็อกนี้ ก็จะได้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้ต่ออันนี้มาเลย แป๊บหนึ่งนะครับ มันมืด อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้วางอันนี้ไปนะครับ ถ้าวางติดอย่างนี้ ไอ้บล็อกกระจกมันก็จะหายให้วางเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำปิดไอ้ตรงนี้กันนะครับ ปิดไปเรื่อยๆเลย ถ้าผมพูดเสียงเบาก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะตอนอัดคลิปมันจะไม่เหมือนเสียงตอนที่พูด อ่า แล้วก็ทำแบบให้มันปิดให้เนียนๆหน่อยครับ มันมืด แล้วก็ทำอีกแถบหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ ปักท็อตสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้ พอเดินไปดูครับ ฟึบ อ่า เดี๋ยวตรงนี้กันครับลืม เดี๋ยวดูอีกรอบครับ อีกรอบครับ อ่า ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ นะครับ